Why you always in a mood? Fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy cup, but she trying to arrest me. Lying to impress me.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Intouch FF กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมเติมเงินรับฟรีนะครับ สูงสุดแค่ 399 เท่านั้นนะครับ ก็จะได้มาก่อนเลย 99 Diamond นะครับ เป็นในส่วนของเสือนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงเปล่าๆเลยนะครับ แล้วก็ 199 ก็จะเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ 299 ได้ skin ไฟในตำนานมา 1 ตัวนะครับ รับไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ ผมเห็นแล้วค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมสวมใส่ไปเลยนะครับ ตั้งชื่อใหม่ว่า No 1 Tiger ดีกว่านะครับ ก็สวมใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี skin มาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ขอยังไม่อัพแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะแพงน่าดูเลยนะครับ แล้วก็น่าจะมีตัวอื่นเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนครับว่า skill มันมีอะไรนะครับ skill ตัวนี้น่าจะเอาไว้ปราบโมโคหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันลดระยะเวลาในการ mark ของศัตรูถึง 30% เลยนะครับ ถ้าเราอัพมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็สมมุติว่ามัน mark อยู่ที่ 10 วิ มันก็จะเหลือแค่ 7 วินะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าผมขอไม่ใช้ skill นี้ละกันนะครับ เพราะเวลมันยังไม่เต็มนั่นเอง เดี๋ยวไปลองเริ่มกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่าพี่เสือของเรานั้นจะหล่อเท่ขนาดไหนจะพาเราแชมป์เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกเราก็เอา M500 เหมือนเดิมเลยละกันนะครับ M500 ของเราจะพาเราแชมป์หรือเปล่า มาตอนแรกผมก็แบบไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะกิจกรรม Free Fire ก็เข้าทุกวันและก็แพงเหลือเกินนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันเหลือวันสุดท้ายแล้วมันก็ถูกสุดพอดีนะครับ ก็เลยจัดไปหน่อยละกันนะครับ พี่เสือของเราเอามารีวิวให้คนดูดูเนาะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วอัพคลิปไปจะมีคนดูไหมเนาะ เฮ้ยเขาจะต่อย เปิดโคโน่ต่อยอ่ะ แบบนี้ก็ได้อ่ะ เปิดโคโน่ต่อย หัวแตก โอ้โห ติดศพเพื่อน หัวแตกสอง อ้าว หัวแตก แบบนี้ก็ได้อ่ะ เมื่อตะกี้นะครับ ผมไม่ค่อยแบบกล้างัดหัวเท่าไหร่เลย เพราะว่างัดหัวแล้วมันแบบมีเสียงโทรศัพท์มันแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะโคตรน่ารำคาญนะครับ อยากได้ไมค์มากเลยจะได้ไม่ต้องเพิ่มเสียงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่มเสียงของผมไปด้วย แล้วก็เพิ่มเสียงของตัวเกมไปด้วยนะครับ มันก็เลยมีเสียงรบกวนค่อนข้างดังนะครับ แต่ถ้ามีไมค์เงี้ยมันก็จะโฟกัสที่เสียงผมอย่างเดียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหัวแตก น่ะจะโผล่มายิง เสือของเราก็เท่อยู่นะ แต่มันไม่ค่อยโผล่เลย ผมวิ่งบ่อยไง เพื่อนเล่นไม่ให้เรายิงเลยอ่ะเพื่อนยิงหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนตรงฐานมันมีหรือเปล่านะครับ มาแอบอะไรตรงฐานจ้า หัวแดงนะ มานะครับก็ตอนนี้ขอเอาเป็นซองควงแล้วกันนะครับ XM8 ไปก่อนนะ MCA1X ค่อยไปซื้อทีหลังนะครับอันนี้ MCA1Y ได้พูดผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะว่าตานี้เราเอาพี่เสือหล่อเท่มาแล้วเราจะยิงได้หรือเปล่านะครับความจริงก็ไม่เกี่ยวหรอกนะมันทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันไม่ได้ฟรีเหมือนกับไอเดกินะครับเดกิคือมันหล่อเท่มากเลยนะแต่ว่ามันเป็นของฟรีเท่านั้นเองนะครับ จะหลอยแบบนี้ก็เกินไป เดี๋ยวพุ่มหญ้าก่อน หัวแดงไปดิเจอสเต็ปพุ่มหญ้าหลบยิง ไม่ซ้ำนะครับปล่อยเขามีชีวิตบ้าง เอ้าเฮ้ยเฮ้ย อัดตัวแตกกันง่ายแบบนี้เลยเหรอ ปกติซองควงมันยิง2นัดไม่ตายไงผมเลยไม่ค่อยกลัวนะครับ กำลังจะยิงหัวเลยโดนพ่อหนุ่มหัวแดงยิงหัวแตกอันนี้ต้องเป็นแม่สาวสิ ช่วงนี้แบบลิ้นพันบ่อยนะครับ เพื่อน มาว่าเพื่อนเราโคตรได้มาตอนนี้เราเอาเป็น M4 ดีกว่านะครับใครบอกผมยิงไม่คมนะครับผมบอกเลยนะครับใช่ฮะกูเล่นไม่โหดครับแต่อยากรีวิวให้ดูเฉยๆครับเพราะว่าผมก็พยายามทำคลิปแบบนี้มาเยอะแล้วนะครับ แต่งบมันก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับก็ใครอยากสนับสนุนผมก็แค่กดแชร์นะครับหรือว่าชวนเพื่อนมาดูนะครับเท่านั้นก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับช่องนี้แล้วนะครับก็ทำให้มียอดซับเพิ่มยอดคนดูเพิ่มนะครับก็จะได้สนับสนุนให้ผมทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆนะ เกาะกลุ่มกันแบบนี้ระเบิดมาทีเดียวจบหมดตี้เลยนะครับ มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว โอ้ เมื่อตะกี้ก็ไม่คิดจะติดหัวให้เลยเนาะ พันยาแป๊บ โอ้มา2-1แต่ว่า โอ้มันเล่นระเบิดอ่ะผมจะเข้าไปยิงก็ไม่ได้เนี่ย ถอยกลับมาตั้งหลักแป๊บเล่นระเบิดเยอะเกินอ่ะ อะไรครับเนี่ยซองควงผม ปืนที่สุดก๊อตของเราทำไมมันยิงไม่ตาย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมเอาซองควงอัดตัวยับยับไปแล้วยิง2นัดแตกเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันยิงเบาจัดเลยนะครับ nerf แล้ว nerf อีก nerf เพื่อขาย skin ทุก patch อะเอาไงอะ GM เราโคตรสุดอะดู skin ด้วยนะครับผมว่าต้องมีแบบ นิดนึงแหละ GM อะ ระเบิดนะครับแบบนี้ ทรงระเบิดชัวร์ ไม่นะเพื่อนเรา มัวแต่ห่วงเพื่อนไม่ดูตัวเองเลยนะครับ แตกเฉยนะนั่น เจอปืนชาร์จก็ไม่หวั่นนะทำไมหรอ เดี๋ยวเราขอแบบพันเลือดพันหนองก่อน เลือดมันลดพวบๆเลยนะครับ ปาระเบิดจ้าง ระเบิดฟาร์มไปกี่ลูกน่ะ และก็ไม่โดนหัวให้เลยสักเม็ดนะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปชาร์จเลย อยู่ตรงนี้ชะตาชีวิตของเจ้ามันจบแล้ว ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง หัวแดงไปดิ โอเคนะครับ ก็สำหรับพี่เสี่ยววันนี้ก็คิดเอาแล้วกันนะครับ เหลือวันสุดท้ายนะครับ รีบๆไปซื้อก่อนที่จะไม่ทันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.